เดินทางแล้วค่ะ
Hva?
สองเท่าจะไปตกปลานะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าป้าจะได้ปลาเยอะหรือเปล่านะคะ เพราะว่าบางครั้งไปก็ไม่ได้ บางครั้งไปก็ได้ ได้เยอะ บางครั้งก็ได้นิดหน่อย ไปนอนเอาบรรยากาศ นอนเต็นท์สองคืนนะคะ ป้าตื่นเต้น ป้าไม่ได้ไปตกนานแล้วนะ กี่ปี กี่เดือน หก เดือนที่นี่ ที่ ที่ป้าไปนี่ป้าชอบมากเลย เพราะว่าขับรถสามชั่วโมง ป้าชอบนั่งรถเนาะ ชมวิวไปเรื่อยเปื่อย อืม ขับรถสามชั่วโมง เดินขึ้นเขาสามกิโล ขาไปนะ ขากลับอีกสามกิโล อืม แล้วก็แบกสัมภาระอีกของป้านี่น่าจะสิบกิโลขึ้นหลัง ของแฟนเนี่ยสามสิบกิโล พอเต็นท์ด้วยเต็นท์หนักนะคะ ตื่นเต้นจังเลย <laughs> อยากไป <laughs> ชวนแฟนหลายครั้งแล้วมันเป็นหิมะ แฟนบอกต้อง ต้อง ต้องใช้สกี แต่ว่า ถ้าตกปลาน้ำแข็งนะมันจะได้ปลาอร่อย เรียก เขาเรียกอะไร ไรอะ อร่อย ป้าชอบมากเลยอะ ป้าชวนแฟนไปแล้ว เนื้อไอตัวเขาน่าจะเป็นข้างนอกนะ จะเป็นสีแบบชมพูแดงสวยมากเลยนะ อืม อร่อยมากแล้วแพง แพงนะ ไม่ค่อยเห็นมีขายเนี่ยห้าง เพราะว่ามันตกไม่ค่อยได้ แต่มันจะได้ดีมากตอนช่วงตกน้ำแข็งนี่แหละ อืม แต่ทีนี้ป้าไม่ทันแล้วล่ะ น่าจะละลายแล้ว ทีนี้มันก็จะกินยาก มันจะได้อีก อีกอย่างหนึ่ง เอเรส มันจะคล้ายๆน้องๆแซลมอน แต่ป้าไม่ค่อยความอร่อย ป้าชอบอะไรอย่างมากกว่านะคะ
Lage veldig snø, og det er den som ski.
ถึงแล้วค่ะ เตรียมเดินทาง เซเคนหนักนะเนี่ย ฮะ อากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ ไม่หนาว ป้าเคยนอนหนาว ตอนกลางคืนนะศูนย์องศานอนเต็นท์ ใส่ถุงนอน โผล่แต่หัว ดูหน้าสิ หนึ่งกิโลผ่านไป เห็นขาวๆไหมคะเนี่ยบาง บางคนเขาเก็บไปขายอะเข้าไปทำอะไรไม่รู้มันเหมือนปะการังเนี่ย มันแห้งเป็นก้อนๆ เนี่ย ถึงแล้วค่ะ นี่ที่ป้าจะตก เออ มารอบนี้ไม่สมบุกสมบัน <laughs> พละ ถุง สี่สิบกิโล เดินแอ่นมาเลย ดู หนักของกินหนักเต็นท์
Må du hjelpe meg? Du hjelper til litt, da. Setter du den nedi der? Ikke dra nå. Den er nedi der nå. Hvorfor? Sett den ned på bakken.
เอาแบมโลนี่ไม่แพง สายชาร์จแบต
Nå blåser det, du vet. Jeg slipper å blåse, jo. Bruker sekk. Nå er noen snart død, nå skal vi begynne å blåse. Jeg heller har ny.
นะ อ้าวผ่านแค่สามไหมฮะ ทำไมจะเป่าลมเข้าได้ คือพูดหลักกันอ่ะ
Ja, du blir ikke ferdig, du må fikse det. Heldig jeg som kjøper en ny.
อืม เป็นลมมัน เออ นี่ไงที่นอนป้า อันนี้ฟอร์มิน
Nei,
อ้าว
den er min, den.
อันนี้มันแบบนี้นะ
Ja.
เอาเอาอันเก่าให้เมียนอนตัวเองนอนอันใหม่ โอ้สีหน้า
Og så oppå.
อย่า
Det kan være litt vått.
อ่ะอันนี้เป็นผ้าห่ม
Vi må ha hodet oppi der.
โอ้ย
Tror det.
อย่า
Hæ?
อย่านี่ ถุงนอนเข้าไปนอนข้างใน
Må, når vi, når vi skal sove.
โผล่แต่หัวมานะคะ อ๋อ
Jeg skal prøve å ikke tråkke.
อย่า
Sånn. Da var den.
เสร็จ เตรียมที่นอนเรียบร้อย อันนี้ อันนี้ครัว ครัวป้ากับเสบียงอาหาร ยังไม่ อ๋อ อยู่ในกล่องเสบียงอาหาร ให้ดูบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ทุ่มครึ่งนะคะ ตาย ไม่ นึกว่ามีแต่ป้ากับแฟน มีมาเพิ่มอีกสองคน ฝั่งนู้นน่าจะนอนเต็นท์แหละ พอมาเย็น
Første gang.
ป้าทำน้ำพริกน้ำปลามา พริกผงบีบมะนาว กินกับ แล้วก็นึ่งข้าวเหนียวมา พูดแล้วหิว หิวข้าว หิว
Nei, jeg skal fiske.
<laughs> ผัวบอกรอก่อน
Ja, det
<laughs> ตกตกปลาก่อน เพราะนางจะเป็นคนทำให้ป้ากิน
Ja, ja.
ป้าไม่ทำ
Gi meg knytinga, da.
นางกลัวป้าเผาเต็นท์น่ะ นางจะเป็นคนทำให้ ทอดเบคอน หอมมาก อ่า
Ha det en gang til.
เชฟใส่นะ กินคล้ายๆแหนมบ้านเรา เปรี้ยวๆ ซาลามิ ฮะ
Mm. Snack.
สแน็ค เขาบอกว่ามันธรรมชาติมันสะอาดหมดอ่ะ นึ่งข้าวเหนียวมา ไม่มีกระติกนะคะ ลืมเอามาจากไทย ซื้อที่นี่แพง เกือบสามร้อยกว่าบาท สาม สองร้อยกว่าบาท อันเล็กๆ
På brødskiven.
ทัก ข้าวเหนียว เหมือนแหนม ซาลามี เปรี้ยว เปรี้ยวนิดนึง อ้าว ตอนนี้แฟน ปลาติดแล้วค่ะ ตัวใหญ่มาก ป้าเห็นมันกระโดดขึ้นมา ตัวใหญ่มากเลย
Se på Storne!
ฮะ
Se på Storne! Det er fire-fem kilo. Fisk på flua. Han er ikke sliten.
โอ้ เวนดี้สตูน
Han tok flua. Heldigvis har sluken hengt seg oppi her. Ikke borti kvisten der.
โอ้ตัวใหญ่มากเลยค่ะ น่าจะสี่กิโลอ่ะ กลัวหลุดจังเลยอ่ะ คือเราต้องค่อยๆตะล่อมให้มันเหนื่อยนะคะ นะ แล้วมันไม่ได้ติดเบ็ดใหญ่นะ มันติดไอ้ตัว เขาเรียกเหยื่ออะไร เหยื่อแมลงอ่ะ ไม่ใช่เหยื่อปลานะ ไม่ใช่เหยื่อปลาปลอม ตัวใหญ่มากอ่ะ แบบแฟนแบบดึง เบ็ดนี่โค้งเลย ป้าลุ้นนะ กลัวหลุด ร้องไห้เลยแหละ มันโห มันแข็งแรงอะ มันไม่ยอมเข้ามา ต้องสู้กับมันนะ ถ้าหลุดนี่ ร้องไห้เลย มาแล้ว โอ้
Fy faen.
ย โอ้ยตัวใหญ่ ฟีฟ้า
Oh, oh my god.
โอ้ยนี่ครั้งแรกที่ได้ตัวใหญ่ขนาดนี้
Hæ? Å herregud, og diger den er.
โอ้ย โอ้ย
Og nymfe.
โอ้ย ฟินนะ
Å fy flate.
สวยมาก อืม
Så han tok flua.
น่ะมันกินเหยื่อนะ มันไม่ใช่เหยื่อ โอ้แต่น่ะดูโม forsiktig นะ
Ja.
นั่นนะ
Jeg må gå inn. Åh. Orker du å løpe etter gassen?
ฮะ
Gass. Orker du å løpe?
น้ำพรม เพราะว่า จะจุด ถังแก๊ส ชีส ง่ายๆห่อมากิน
Hva skal vi ta eggen først, eller bacon først?
เบคอน Egg first.
Egg først.
อืม เอาคันแชมเบคอน first นะ ป้ารอกิน อย่างนี้ทุกครั้ง นางทำให้กิน ครัวกลางป่านะคะ หอมเบคอนมากเลย อืม Egg for my lips.
Mm?
Kan du ta egg for meg?
Mm.
Jeg har ikke mere. อืม Du prøver litt ไหม
Nei. Du.
อืม ลองสักหน่อยแล้วจะติดใจน้ำปลาน้ำพริกน้ำปลา
Jeg tror fisken døde her.
อืม
Stor.
ให้ชิ้นใหญ่นี่
Mm. Hva var det du sa nå?
ยีสตูนใหญ่
Fordi jeg var stor kone.
อืม
Fordi kona er stor og tjukk, så må jeg ha stor.
อืม บอกเมียตัวใหญ่ต้องกินชิ้นใหญ่ ชุกเหรอ
Mm.
แย่ชุก
Stor og stor.
เนาะ ถึงรถแล้ว เหนื่อยมาก นู่นที่ป้าจะไปตกปลาน่ะเป็นหิมะขาวๆนะคะปิดที่จริงจะไปตรงนั้นเลยไม่ได้ไป เลยมาตรงนี้ก็เลย เปลี่ยนแผนนอนคืนเดียวกับ คุ้ม
Bare.
ปล่อยอันนี้ ได้ปลาตัวเดียว เปลี่ยนแผนกลับบ้านเลย ตอนแรกจะนอนสองคืนแล้วค่ะก็เลยเปลี่ยนใจ เพราะว่าที่ตั้งใจจะไปอ่ะเขาปิด ก็เลยไปนอนอีกที่หนึ่งไปตก ได้มาตัวเดียว แต่ได้ตัวใหญ่มาก สามจุดหนึ่งเนี่ยคือใหญ่สุดของนาง ที่นางเคยได้ก็สามจุดหนึ่งกิโล เมื่อคืนหนาว หนาวมาก ป้าไม่หนาวเพราะผ้าห่มป้าอุ่นแต่นางอะหนาว สั่นเลยเห็นตื่นขึ้นมาหาไปเอาเสื้อเสื้อไหมพรมมา มาใส่อีก ป้าหลับสบายดี ตอนกลางคืนนะน่าจะศูนย์องศา แต่ตอนกลางวันร้อนมาก ฟาร์ม แถวนี้มีแต่ฟาร์มใหญ่ๆทั้งนั้นเลย น่าหาแฟนมีฟาร์มนะ โอ้ยสวย